สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 นะครับอยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุล กับอัปเดตสถานการณ์โลก ประเด็นวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนั้นชื่อประเด็นว่าทรัมป์ควันออกหู หลังอินเดียร่วมมือ BRICS เล่นงานดอลลาร์ เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่คุณผู้ชมคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าช่วงหลังมาทรัมป์นั้นไม่พอใจอินเดีย จากกรณีที่อินเดียนั้นยังคงซื้อน้ำมัน จากทางด้านรัสเซียและเป็นการซื้อน้ำมันราคาถูกนะครับทรัมป์เองนั้นก็เก็บภาษีของอินเดีย สูงกว่าชาติอื่นๆอยู่แล้ว แล้วก็พยายามที่จะบีบให้อินเดียนั้นเนี่ยนะครับลดการซื้อน้ำมัน จากทางด้านรัสเซีย แต่ดูเหมือนว่าอินเดียนั้น ไม่สนใจ ในสิ่งที่ทรัมป์พยายามบอกกล่าว ล่าสุดนั้นพบความเคลื่อนไหวของอินเดียก็ไปผูกสัมพันธ์กับกลุ่ม BRICS มากยิ่งขึ้น ซึ่งคืออินเดียเนี่ยเขาก็เป็นสมาชิกก่อตั้งของ BRICS อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอินเดียมักจะมีอะไรที่เรียกว่า สวนทางกลุ่ม BRICS อยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน แต่คราวนี้หลังจากที่สหรัฐบีบเยอะๆเนี่ยนะครับ ท่าทีของอินเดียกับ BRICS นั้นก็เปลี่ยนไป เรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตาม รับชมรับฟังกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากกระทรวงพาณิชย์ของจีนนะครับ ที่ได้มีความเคลื่อนไหว ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของอินเดียมาสักระยะหนึ่ง ในการที่ พวกเขานั้น เริ่มที่จะมีการทำมาค้าขาย กับอินเดีย มาอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ ฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์นั้น ไม่ค่อยจะถูกใจนัก จนกระทั่งล่าสุดครับ กระทรวงพาณิชย์ของอินเดีย ได้แถลง เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นะครับ บอกว่าในฐานะสัญญาณที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ทางการค้าที่เติบโตขึ้น ระหว่างประเทศสมาชิกกลุ่ม BRICS มูลค่าการค้าระหว่างอินเดีย กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ได้พุ่ง ไปสู่ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 ถึง 2025 ก็คือปี 2567 ถึง 2568 นี้ ถ้อยแถลงดังกล่าวมีขึ้นหลังจากการประชุมคณะกรรมการร่วมนะครับครั้งที่ 3 หรือที่เรียกกันว่า Joint Committee เนี่ยนะครับ ภายใต้ข้อตกลงความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมระหว่างอินเดียกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งจะจัดขึ้น เนี่ยนะครับแล้วมันก็ประสบความสำเร็จ การจัดครั้งนี้เนี่ย นะครับอินเดียก็มีทางด้าน อาเจบาทู ปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ทางด้านจูมาอันคาย ก็จะเป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวงกิจการค้าระหว่างประเทศ ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นประธานร่วมกัน ทั้งสองฝ่ายได้ดำเนินการทบทวนความคืบหน้า ในส่วนของ อินเดีย UAE ที่เขาเรียกกันว่าหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมระหว่างอินเดียกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะครับหรือที่เรียกกันว่า CEPA CEPA ก็คือ CEPA เนี่ยครับ CEPA เนี่ยก็บอกว่านี่ทั้งสองฝ่ายก็ทบทวนเพื่อที่จะให้มันครอบคลุม แล้วก็มีการหารือโดยละเอียดเกี่ยวกับประเด็นการเข้าถึงตลาด การแบ่งปันข้อมูลการจัดสรรโควต้าทองคำแล้วก็ประเด็นการต่อต้านการทุ่มตลาดนะครับเรื่องของการบริการกฎที่ว่าด้วยการกำเนิดสินค้าการออกใบอนุญาต นะครับ ฝ่ายอินเดียยังได้แจ้งให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยครับทราบถึงการตัดสินใจล่าสุดในการจัดสรรเกี่ยวกับโควต้าทองคำ ผ่านกระบวนการประมูลแข่งขันที่โปร่งใส สำหรับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นถือเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของอินเดีย โดยมีชาวอินเดีย อาศัยอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จำนวนมาก แล้วก็ส่งเงินกลับประเทศเนี่ยครับ หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี นอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังได้ยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการขยายการค้า ที่ไม่ใช่น้ำมันแล้วก็ไม่ใช่โลหะมีค่าคือพูดง่ายๆเนี่ยไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่พวก ทอง หรือว่าแร่เงินเนี่ยนะครับ เป้าหมายของเขาเนี่ยนะครับนั่นก็คือ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2030 แต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องไปถึง ปี 2030 แล้วนะครับเพราะว่าในปีนี้พวกเขาก็ ถึงเป้าหมายแล้ว นะครับ นอกจากนี้ ในส่วนของ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นเนี่ยครับ ยังได้ตกลงที่จะเสริมสร้างอำนวยความสะดวกทางด้านการค้า แล้วก็ความร่วมมือด้านกฎระเบียบ แล้วก็การแบ่งปันข้อมูล อินเดียนั้นเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่ม BRICS นะครับขณะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นก็เข้าร่วม ในกลุ่มนี้เนี่ยครับเมื่อปีที่แล้ว ทั้งสองประเทศเนี่ยลงนามในระบบการชำระบัญชีด้วยสกุลเงินท้องถิ่นซึ่งอนุญาตให้มีการค้าขายระหว่างกัน โดยการใช้สกุลเงินดีแฮม ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็เงินรูปีของอินเดีย คือสองฝ่ายทำการค้ากันไม่ใช้เงินดอลลาร์นะครับคุณผู้ชม แต่เป็นการใช้ สกุลเงินท้องถิ่น ใช้เงินรูปีของอินเดียหรือว่าใช้ดีแฮมของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์เองนั้นก็ ไม่ค่อยพอใจอินเดีย นะครับ คือ มันเป็นการลดทอน นะครับเรื่องของ คุณค่าของดอลลาร์เนี่ยนะครับเงินดอลลาร์ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ กลุ่ม BRICS เนี่ยก่อนหน้านี้ ทำมาแล้ว จีน ทำมาค้าขายกับชาติอื่นๆทุกวันนี้ ใช้เงินหยวนเป็นหลัก นะครับรัสเซีย โดนคว่ำบาตร ระบบการเงินถูกตัดออกจากระบบสวิฟต์ค้าขายก็ใช้เงินรูเบิล นะครับใช้เงินหยวน ก็ไม่ได้ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอยู่แล้ว ดังนั้นพออินเดียเนี่ยครับจะมาทำมาค้าขายกับชาติอื่นๆใช้เงินรูปีเข้าไปอีกเนี่ย ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับโดนัลด์ทรัมป์ ทีนี้เนี่ยจากหลายเรื่องหลายราวเนี่ยนะครับ ของทรัมป์ที่ ไม่พอใจอินเดียอยู่แล้ว ล่าสุดนั้นสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานครับ ว่าสหรัฐนั้นเนี่ยครับ จะเล่นยาแรงกับอินเดีย คือพูดกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม พูดกันไม่รู้ฟังใช่ไหม ก็ต้องเอากันสักทางนึงล่ะ นั่นคือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ เนี่ยนะครับกำลังเตรียมการ สำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยนะครับ เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยกำลังเล็งเป้าไปจะเล่นงาน ภาคอุตสาหกรรมยาของอินเดีย นะครับโดยอ้างเนี่ยครับว่าอินเดียเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่ ผลิตสารตั้งต้น ตัวเฟนตานิลครับ กลายเป็นเรื่องแล้วล่ะครับทีนี้ ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอินเดียเริ่มตึงเครียดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมยาเสพติดได้บรรยายสรุปแก่เจ้าหน้าที่รัฐบาล สหรัฐเนี่ยนะครับเกี่ยวกับบทบาทของประเทศในเอเชียใต้ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการค้าสารเคมีอันไม่โปร่งใสซึ่งใช้ในการผลิตเฟนตานิล บุคคลที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ ไม่ได้เปิดเผยรายชื่อ กับทางด้านสำนักข่าวบลูมเบิร์ก เนื่องจากว่ามันเป็นการหารือที่เป็นความลับ ในบรรดาหัวข้อที่ถูกหยิบยกมาพิจารณาก็คือการที่บทบาทของอินเดียเนี่ยครับเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่อุปทานของโอปินอยด์ครับ บอกว่านี่มันร้ายแรง สามารถนำมาใช้เป็นเหตุผลในการกำหนดภาษีใหม่ต่อสินค้าของอินเดียได้ แน่นอนครับทรัมป์เนี่ยไม่พอใจอินเดียจากกรณีที่ ซื้อน้ำมันรัสเซียอยู่แล้ว ไม่พอใจอินเดียที่อินเดียไป ใช้เงินท้องถิ่นกับกลุ่ม BRICS ไม่ยอมใช้ดอลลาร์ไปใช้รูปีอันนี้ก็ไม่พอใจอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยนะครับมาเจอกับภาวะแบบนี้ นะครับ ท้ายที่สุดเนี่ย อินเดียที่เข้าซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ก็กลายเป็นพื้นฐานในการเพิ่มภาษีเป็น 50% อยู่แล้วที่สหรัฐทำมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่เดือนสิงหา สหรัฐและอินเดียเนี่ยก่อนหน้านี้เหมือนจะบรรลุข้อตกลง เพื่อที่จะลดภาษีกันลงมา โดยการไปรับปากรับคำนเรนทราโมดีคุยโทรศัพท์กับทรัมป์ บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อ น้ำมันของอินเดียเนี่ยให้น้อยลง แต่เอ้า วันดีคืนดีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดือนธันวาคมนี้ มันจะมี summit ระหว่างนเรนทราโมดีกับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซีย และ summit ที่นิวเดลีครับ ไม่ได้ summit ที่มอสโกเหมือนที่แล้วแล้วมา เท่ากับว่าตั้งแต่สงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยปูตินเนี่ยก็จะเดินทางมาที่อินเดีย อินเดียก็ไม่ได้สนใจหรอกครับศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นออกหมายจับปูติน ไม่เป็นไร อินเดียไม่จับปูตินมาได้ หน่วยข่าวกรองของสหรัฐนั้นเนี่ยนะครับได้ออกมาระบุในเดือนมีนาคมว่าอินเดียเนี่ย เป็นซัพพลายเออร์อันดับ2ของสารตั้งต้นเฟนตานิลครับ รวมถึงอุปกรณ์อัดเม็ดยา เป็นรองประเทศเดียวครับ รองจากจีน คือจีนเนี่ยโดนสหรัฐเล่นงานเนี่ยครับ คว่ำบาตรเล่นงาน ว่าเป็นผู้ส่งสารเฟนตานิลเนี่ยเข้าไปที่สหรัฐอเมริกา ในขณะที่เดือนกันยายน กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ ก็ได้ระบุว่าอินเดียเนี่ยร่วมกับจีนโคลัมเบียเม็กซิโก แล้วก็ประเทศอื่นๆ เป็นประเทศที่ขนส่งยาเสพติดเนี่ยครับหรือเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิตยาเสพติดผิดกฎหมายครับ กระทรวงการต่างประเทศตั้งข้อสังเกตว่าการกำหนดสถานะดังกล่าวไม่ได้สะท้อนถึงความพยายามในการต่อต้านยาเสพติดของรัฐบาล แล้วก็ไม่ได้พร้อมที่จะลงโทษใดๆโดยเฉพาะ เนี่ยนะครับ แต่การเพิ่มขึ้นของรายงานที่ระบุว่าอินเดียเนี่ยเป็นแหล่งที่มานั้นเนี่ยก็ขัดแย้งกับการรับทราบถึงความพยายามของจีนในการยับยั้ง การไหลเวียนของสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดร้ายแรงซึ่งฆ่าชีวิตชาวอเมริกันไปกว่า 50,000 คนแล้วในปีที่แล้ว ในเดือนนี้เขาบอกว่าจีนได้เพิ่มสารตั้งต้นเฟนตานิลกว่า 10 รายการในบัญชีรายการสินค้าควบคุมที่จะส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกและก็แคนาดา การดำเนินการดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลดภาษีที่เกี่ยวข้องกับเฟนตานิล 20% ก่อนหน้านี้นะครับแล้วลดลงมาครึ่งหนึ่ง ก็คือลดลงมา 10% เป็นส่วนหนึ่งของการสงบศึกการค้า หลังจากที่ผู้นำจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เจอกันที่ เกาหลีใต้ เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่อินเดีย ในอดีตมักให้ความร่วมมืออย่างรวดเร็ว ในการปฏิบัติการควบคุมยาเสพติดที่นำโดยสหรัฐ แต่ความพยายามดังกล่าวนั้นกลับมีความซับซ้อนจากการเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมยาในประเทศครับ ซึ่งนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียขนานนามว่าเป็นร้านขายยาของโลก นะครับ คือ ผู้นำอินเดียเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยอินเดียเนี่ยกลายเป็นร้านขายยาของโลกไปแล้ว เป็นผู้ที่ผลิตยา ใหญ่ที่สุดของโลกไปแล้ว ในขณะที่เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นเรนทราโมดีได้เรียกร้องให้มีการริเริ่มต่อต้านยาเสพติดในกลุ่มประเทศ G20 เพื่อต่อสู้กับยาอันตรายอย่างเฟนตานิล นักการทูตอินเดียซึ่งไม่ขอเปิดเผย นะครับ บอกว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นมันมุ่งส่งสัญญาณไปยังสหรัฐว่าอินเดียเนี่ยเห็นด้วยกับสหรัฐนะ ในการจัดการกับการค้ายาเสพติด โฆษกกระทรวงต่างประเทศของอินเดีย กล่าวในการแถลงข่าวเนี่ยครับบอกว่าอินเดียเนี่ยให้ความสำคัญอย่างมาก กับการต่อสู้กับการค้ายาเสพติดและก็การเบี่ยงเบนสารตั้งต้น และสหรัฐก็ได้กลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดในความพยายามครั้งนี้ ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา ทั้งสองประเทศก็ได้สร้างความเป็นหุ้นส่วนในการต่อต้านยาเสพติดที่มุ่งเน้นการปฏิบัติการอย่างลึกซึ้ง ซึ่งก็อยู่บนพื้นฐานของข้อตกลงที่มีมาอย่างยาวนาน แล้วก็การขยายการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรอง การปฏิบัติการร่วมและก็การประสานงานด้านกฎระเบียบอย่างต่อเนื่อง ระหว่างการปรากฏตัวในพอดแคสต์ Joe Rogan Experience ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แคชพาเทลนั้นเป็นผู้อำนวยการของ FBI นะครับ ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังทำงานในอินเดียร่วมกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเพื่อค้นหาบริษัทเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับการค้าเฟนตานิลและเดี๋ยว จะมีการปิดบริษัทเหล่านั้น กำลังค้นหาแต่ไม่ได้บอกนะครับเจอหรือไม่เจอ อย่างไรก็ตามครับการดำเนินคดีเพื่อให้ได้คำพิพากษาถึงที่สุดนั้นมันก็เป็นเรื่องยาก อัยการสหรัฐได้ยื่นฟ้องบริษัทเภสัชกรรมในอินเดียหลายแห่งสำหรับปีนี้ โดยกล่าวหาว่าพวกเขาเนี่ยลักลอบค้ายาเสพติดสารตั้งต้นเฟนตานิลอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นการต่อยอดจากการฟ้องร้อง ต่อการคว่ำบาตรต่อบริษัทและผู้ผลิตผู้บริหารชาวจีนก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามครับ คดีที่สำคัญที่สุดของสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับอินเดียจนถึงปัจจุบันนั้น ก็ได้เผชิญกับความพ่ายแพ้กันไปแล้ว ในการฟ้องร้อง 4 กระทง ในเดือนมีนาคม ทางการสหรัฐก็กล่าวหานะครับ ว่า วัสุดาฟาร์มา และก็ผู้บริหาร 3 คนสมคบคิดกันขายสารตั้งต้นเฟนตานิล ที่รู้จักกันในชื่อ N-Box 4 Piperidone ซึ่งเป็นการขายแบบผิดกฎหมาย พวกเขาได้กล่าวหาวัสุดา ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์สารเคมีในเมืองไฮเดราบัดเนี่ยครับ ที่ใช้โดยบริษัทยาข้ามชาติ และก็ผู้บริหาร ก็ว่าได้ขายสารตั้งต้นดังกล่าว 25 กิโลกรัม ในการจัดส่ง2ครั้งให้กับเจ้าหน้าที่สายลับของสำนักงานปราบปรามยาเสพติด เมื่อปีที่แล้ว นอกจากนี้พวกเขายังกล่าวหาว่าจำเลยได้หารือเกี่ยวกับการสั่งซื้อปริมาณ 4 เมตริกตัน การฟ้องร้องนั้นมีรูปถ่ายของการจัดส่งที่ถูกกล่าวหารวมถึงเอกสารที่รับรองในการขาย ผู้บริหาร2ใน3คนที่ถูกตั้งข้อหาได้แก่ตันเวียอาเมด โมฮัมเหม็ด ฮุสซาน ปาร์เกอร์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจของบริษัท และก็ทางด้านเวนกาตานากา มาทุสุดันจราจูมานเทนา คนนี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด ถูกจับกุมที่นิวยอร์ก จนกระทั่งเมื่อเดือนมีนาคม มีการปฏิเสธข้อกล่าวหา ส่วนผู้บริหารคนที่3ก็คือกฤษณะเวริชาลา ซึ่งเป็นตัวแทนฝ่ายการตลาดคนนี้อยู่ในอินเดีย และปัจจุบันก็ยังคงอยู่ในอินเดียและไม่ถูกจับกุม เดือนกันยายนอัยการยื่นฟ้อง เพื่อที่จะยกฟ้องทางด้านมันเทนาโดยระบุว่าหลักฐานไม่เพียงพอ ยื่นคำร้องไม่ใช่ยื่นฟ้องขออภัยยื่นคำร้องเพื่อยกฟ้อง นะครับหลังจากทราบข้อมูลระหว่างการเตรียมการพิจารณาคดีโดยไม่มีการอธิบายเพิ่มเติมแม้ว่าข้อกล่าวหายังคงค้างอยู่กับทางด้านพาร์เกอร์และก็บริษัท การยื่นเอกสารต่อศาลในภายหลังระบุว่าอัยการและจำเลยที่เหลืออยู่กำลังอยู่ระหว่างการหารือเพื่อพยายามแก้ไขคดีโดยไม่ต้องมีการพิจารณาคดี ตามที่วสุดายืนยันมาตั้งแต่ต้นคดีนี้เนี่ย ก็มีการเชื่อกันว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้ถูกนำมาฟ้องต่อบริษัทของวสุดาอย่างไม่ถูกต้อง วสุดาบอกว่าเป็นที่น่าชื่นชม กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ ที่ได้มีส่วนร่วมในการพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบและก็ได้ยกฟ้องข้อกล่าวหาต่อผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของวสุดาซึ่งเป็นพนักงานอาวุโสที่สุดของวสุดาที่ถูกตั้งข้อหาในคดีนี้ บริษัทวสุดายังบอกว่าขณะนี้เราอยู่ระหว่างการหารือเพื่อสิ่งที่หวังว่าจะแก้ไขที่เป็นประโยชน์ที่คล้ายกันสำหรับบริษัทเพื่อที่เราจะได้สามารถปล่อยเรื่องนี้ไว้เบื้องหลังและดำเนินงานอย่างมีความซื่อสัตย์เช่นเดียวกับที่เราดำเนินงานมากว่า 30 ปี ในขณะที่เจฟฟรีย์บราวน์ คนนี้นะครับเป็นหุ้นส่วนของดีเชอร์สซึ่งเป็นตัวแทนของมานเชนา ปฏิเสธที่จะให้ความเห็น เช่นเดียวกับทนายความของทางด้านเวริชาลา และก็ทนายความของปาร์เกอร์ ไม่ตอบสนองต่อคำขอความคิดเห็น ของตัวแทน เหล่านี้เนี่ยครับไม่ตอบคำถามต่อสื่อมวลชน ในขณะที่ตัวแทนจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนักข่าวเช่นเดียวกัน คดีต่อต้านวสุดามีลักษณะอย่างที่ผิดปกติเมื่อเทียบกับคดีเฟนตานิลอื่นๆ ตัวอย่างเช่นในคดีอื่นๆผู้ค้าที่ถูกกล่าวหามักจะถูกกล่าวหาว่าติดฉลากสารตั้งต้นเฟนตานิลผิดแล้วก็รับการชำระเงินด้วยสกุลเงินดิจิทัล ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มักใช้เพื่อปกปิดร่องรอย อย่างไรก็ตามวสุดาไม่ได้ถูกกล่าวหาว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งแบบนั้น ภาคเภสัชกรรมของอินเดียคาดว่าจะมีการเติบโตถึง 130,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2030 โดยได้รับแรงหนุนจากบริษัทที่ผลิตยาสามัญ วัคซีน ยารักษามะเร็งส่วนประกอบยาสำคัญและก็ยาอื่นๆประเทศในเอเชียใต้แห่งนี้ มีจำนวนโรงงานผลิตที่ได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐนะครับ ที่ เรียกกันว่า US Food and Drug Administration หรือว่า FDA เนี่ย มากที่สุดนอกสหรัฐแล้วนะครับ และก็ส่งออกยาคิดเป็นมูลค่า 30,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้ว อุตสาหกรรมนี้ยัง มีด้านมืดนะครับ ยาที่ปลอมแปลงและก็ไม่มีมาตรฐานรวมถึงโรงงานที่ผลิตต่ำกว่ามาตรฐานได้สร้างปัญหาให้กับภาคส่วนนี้ ยาผิดกฎหมายรวมถึงยาแก้ไอปลอม ยารักษามะเร็งยาหยอดตา ยาทำแท้งได้ถูกขายไปต่างประเทศและนำไปสู่ผลลัพธ์ที่หายนะรวมถึงการเสียชีวิตของเด็ก ไมเคิลบราวน์เป็นอดีตผู้ช่วยทูตประจำสำนักงานปราบปรามยาเสพติด ประจำกรุงนิวเดลีของอินเดียบอกกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กว่าขนาดของอุตสาหกรรมเคมีและเภสัชกรรมของอินเดียสร้างความท้าทายให้กับความพยายามในการควบคุมเฟนตานิล บริษัทขนาดเล็กที่ต้องการแสวงหากำไรจากการค้าเฟนตานิลสามารถหลบเลี่ยงการจับตาได้ง่าย แล้วก็ใช้ประโยชน์จากความจริงที่ว่าสารตั้งต้นโดยทั่วไปมีหลายรายการไงที่นำไปใช้งานซึ่งหลายอย่างมันถูกกฎหมายไงครับ ในกรณี N-Box 4 ไพเปอริดอน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่เป็นประเด็นในคดีเฟนตานิลของสหรัฐ หลายคดีบริษัทอินเดียมากกว่า 10 แห่งที่ส่งออกสารดังกล่าว มากกว่า 27 เมตริกตัน ระหว่างปี 2019 ถึงปี 2024 นี่เป็นข้อมูลที่ผมไม่ได้ นั่งเทียนขึ้นมานะครับ เป็นข้อมูลที่มีการรายงานจาก Import Genius ของจีนครับ แล้วจีนเนี่ยเป็นผู้ซื้ออันดับหนึ่งโดยซื้อ 20 ตัน ขณะที่ บริษัทเม็กซิโก ซื้อ 5.8 ตัน บริษัทจากสหรัฐ ซื้อ 65 กิโลกรัมเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้เนี่ยครับ จากเรื่องอื่นๆ ที่อินเดียเนี่ยนะครับ สร้างความไม่พอใจให้กับโดนัลด์ทรัมป์อยู่แล้ว แล้วล่าสุดมีเรื่องของเฟนตานิลเข้ามาอีก ตามการรายงานข่าวอย่างที่บอกเลยครับ ว่าทรัมป์นั้นเนี่ยไม่พอใจนเรนทราโมดีมาก่อนหน้านี้แล้ว แม้ตอนที่เจอกันบอกว่าเพื่อนรักเพื่อนรัก แต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้รักแล้ว เก็บภาษีก็สูงขึ้น จะเล่นงานคว่ำบาตรอีก ล่าสุดนั้น จะเล่นอุตสาหกรรมยาของอินเดียแบบยกใหญ่ นะครับ ก็รอดูครับ ว่าอินเดียนั้นจะตอบโต้เรื่องนี้อย่างไร เพราะดูแล้วอินเดียนั้นก็ไม่ได้แคร์ สหรัฐอเมริกา ตั้งแต่พวกเขาบอกว่าให้ซื้อ น้ำมันจากสหรัฐ ไม่ต้องไปซื้อจากรัสเซีย เลิกซื้อจากรัสเซียซะเดี๋ยวจะคว่ำบาตรเดี๋ยวจะเพิ่มภาษีตอนนี้ก็เพิ่มภาษีกันมา มากมาย แต่ดูอินเดียก็ไม่สนก็ยังซื้ออยู่ สุพรรณยำชัยสังกรครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอินเดียนั้นย้ำนักย้ำหนา ว่าการซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียนั้น เป็นการทำเพื่อประเทศเป็นการทำเพื่อประชาชน นะครับเมื่อมันมี ผู้ที่เสนอขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดอินเดียก็ได้รับผลประโยชน์ อินเดียก็ยังซื้อจากรัสเซียอยู่ นั่นคือความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับที่นำมาให้คุณผู้ชมนั้น ได้ติดตามกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสาร จากต่างประเทศแบบนี้ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้ว ท่านสามารถที่จะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันได้ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ตั้งแต่สถานการณ์ความขัดแย้ง แบบนี้นะครับแบบที่ผมกำลังเล่าให้ฟังกันอยู่ สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศ ที่น่าสนใจ อย่างเช่นสถานการณ์เรื่องของ เวเนซุเอลาแบบนี้นะครับกับสหรัฐอเมริกา คุณผู้ชมรอฟังวันเสาร์วันอาทิตย์ ผมมีเรื่องเวเนซุเอลา นะครับน่าสนใจมาก ในขณะเดียวกัน ยังมีเรื่องข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจ หลายๆประเด็น ที่เป็นประเด็นร้อน ก็นำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน ไม่นับรวมเรื่องสาระความรู้ วิทยาศาสตร์นวัตกรรมการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ละฝั่งแต่ละค่าย ในขณะเดียวกัน ท่านเข้ามาแล้วท่านกด Subscribe แล้วกดติดตามแล้ว ท่านยังสามารถที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ด้วยการมอบ Super Sticker Super Chat Super Thanks สำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบเป็นรายครั้งก็ได้นะครับ หรือท่านจะสมัครสมาชิกรายเดือน ผมมี3แพ็กเกจครับแพ็กเกจเริ่มต้นนั้น100 บาท แพ็กเกจถัดมา300 บาทแล้วก็แพ็กเกจ600 บาท นะครับ ร่วมสนับสนุนกันได้ หรือท่านจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์ครับเลขที่บัญชีก็ 1693425111 1693425111 นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆท่าน นะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสาร จากช่อง THaUpdate นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีข่าวให้ชมกันนะครับแต่ว่าจะไม่มีการ ไลฟ์ยาวๆแบบนี้ จะมีข่าวสั้นแต่ว่าข่าวสั้นนั้นเนี่ยนะครับของผมทุกวันนี้คือ8นาที10นาทีให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบจุใจ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆท่าน ที่มาติดตามรับชมรับฟัง ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนั้น นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ